ภรรยาติ๊กชีโร่ชี้แจงแล้ว ปมสามีโพสต์ภาพปืนขอโทษทุกคนที่ทำให้เป็นห่วง วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีที่นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง ติ๊กชีโร่ได้โพสต์ภาพปืนที่ถูกวางไว้อยู่บนโต๊ะ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าโปรดติดตาม ตอนต่อไป ว่าใจจะไปได้ไกลแค่ไหน ภายในไม่กี่วันนี้ มีคำตอบให้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่สนับสนุนครับ อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง เกิดอะไรขึ้น แฟนคลับเป็นห่วงหลัง ติ๊กชิโร่ โพสต์ภาพปืน ซึ่งหลังจากที่ติ๊กชิโร่ได้โพสต์ข้อความนี้ออกไปก็สร้างความไม่สบายใจให้กับบุคคลรอบข้าง รวมถึงเหล่าแฟนคลับเป็นอย่างมาก หวั่นว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับตัวของนักร้องชื่อดัง จึงมีการติดต่อถึงติ๊กชิโร่ แต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้ด้านเพจดังอย่างดราม่าแอดดิกยังช่วยประกาศตามหาด้วยเช่นกัน ความคืบหน้าล่าสุด เฟซบุ๊ก ของคุณอ้อ พันธิราภรรยาติ๊กชีโร่ได้โพสต์ข้อความขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง ขออภัยที่สื่อสารไม่ชัดว่าเป็นภาพจาก เอ็ม วี ระบุข้อความว่าหากโพสต์ล่าสุดทำให้บุคคลรอบข้างผู้เป็นที่รักและปรารถนาดีต่อพี่ติ๊กต้องเป็นห่วงตรงนี้อ้อต้องขออภัยทุกๆคนจริงๆนะคะ ที่นำภาพใน เอ็ม วี มาลงโดยไม่ได้สื่อสารให้ชัดเจนขอขอบคุณในความห่วงใยแล้วเรามาติดตามผลงานพี่ติ๊กด้วยกันไปนานๆนะคะ ดอกจันดอกจันดอกจันอ้อขอกราบขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะและยังได้โพสต์ต่ออีกว่าอ้อขอรับจบเองพี่ติ๊กไม่รู้เรื่องค่ะโกรธอ้อคนเดียวพอนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจขอโทษที่ทำให้คนทั่วประเทศต้องเป็นห่วงอ้อขอกราบขอโทษทุกๆคนที่เป็นห่วงนะคะอย่าเกลียดโกรธอ้อนะคะอ้อน้อมรับทุกๆอย่างจากใจทุกๆสื่อโทรหาเออขออภัยที่ไม่ได้รับสายใครคำเตือนคำสอนอ้อน้อมรับและพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะพี่ติ๊กมีทุกวันนี้ได้เพราะแฟนคลับขอบคุณมากๆนะคะมนัสวินนันทเสนติ๊กชิโร่เกิดที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเป็นบุตรของนายชวลิตและนางสุดใจนันทเสนเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยโดยตั้งวงกับเพื่อนใช้ชื่อวงว่า Family เล่นประจำที่ เอส พี Night Club ต่อมาเปลี่ยนชื่อวงเป็นเดอะดิสและย้ายไปเล่นที่โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่นเปลี่ยนชื่อวงอีกครั้งเป็นดิสโก้คิสในช่วงนี้ย้อนกลับไปเล่นที่โคราชในระหว่างที่ศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนจะมาประจำที่ขอนแก่นอีกครั้งที่ซิลเวอร์สตาร์จากนั้นย้ายมาประจำที่พัทยาและเปลี่ยนมาใช้ชื่อวงว่าริทึมมิกและเซเลเบรชั่นตามลำดับได้รับการชักชวนจากฉันทนากิติยพันธ์ให้มาเล่นประจำที่เดอะคลับและดิกเก้นผับในกรุงเทพมหานครวงเซเลเบรชั่นออกผลงานเพลงชุดเดียวคือคนชุดขาวในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยสมาชิกทั้งเก้าคนแต่งกายด้วยชุดขาวพร้อมทั้งมีหน้ากากคลุมศีรษะเพื่ออำพรางใบหน้าที่แท้จริง